One, two, three, four.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CatWithHobbies อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่เลยครับ One Piece Boxset ชุดที่สามนะครับผม ก็ One Piece ก็ออกมาเซตที่สามแล้วนะครับ ออกมาก็ถือว่า สี่ เดือนทีประมาณนั้น สามถึงสี่ เดือนที ครั้งนี้ก็ออกมาเป็นบล็อกหมายเลขสามเลยนะครับผมก็คือ Box Episode of Skypiea นั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด เก้า เล่มด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เล่มที่ ยี่สิบสี่ ถึงเล่มที่ สามสิบสอง ก็จะเป็นภาคเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าครับ ก็เริ่มแรกก็มาเปรียบเทียบรูปเล่มแบบเก่ากับรูปเล่มแบบใหม่ก่อนนะครับ มาดูหน้าปกกันดีกว่าครับ ไล่ไปทีละเล่มเลย นี่เล่มที่ ยี่สิบสี่ ครับ อันนี้เล่มที่ ยี่สิบห้า ก็เล่มที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะเป็นเล่มที่อาจารย์เขาเอา inspire จากหน้าปกเล่มนี้ไปออกแบบในเล่มที่ หนึ่งร้อยห้า ด้วยนะครับผมเล่มใหม่ล่าสุดนะ วันที่ถ่ายนะ ก็ลูกเล่นของเล่มล่าสุดก็จะเป็นเล่ม หนึ่งร้อยห้า ก็จะเป็นสภาพทุกคนในปัจจุบันนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนตรงกลางจากแพะเนี่ยเป็นแครอทนะครับผม เล่มที่ ยี่สิบห้า ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เล่มที่ ยี่สิบหก ผมว่าปกเล่ม ยี่สิบหก อันนี้สวยสุดใน box set นี้ ผมว่าเล่ม ยี่สิบหก คือทำออกมาได้ ตรงธีมกับคำว่า Skypiea มากที่สุดครับเกาะแห่งท้องฟ้า อันนี้เล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ นี่ให้ดูแค่ด้านหน้าด้านข้างพอนะครับผม เพราะว่าด้านหลังก็ไม่ค่อยมีดีเทลอะไรให้เปรียบเทียบเยอะ นี่เล่มที่ ยี่สิบแปด เล่มที่ ยี่สิบเก้า ครับ เล่มที่ ยี่สิบเก้า ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยขึ้นมากๆครับ เอาจริงๆสวยขึ้นทุกเล่มแหละ ตั้งแต่ทำมาเป็นพิมพ์ใหม่เนี่ย เราก็แอบสงสัยนะว่าถ้ามันทำสวยได้อย่างนี้ตั้งแต่แรกทำไมไม่ทำ <laughs> นี่ เล่มที่สามสิบก็ถือว่าสวยนะครับเนี่ย แต่พอทำแตกต่างออกมาอย่างชัดเจน ดีเทลมากขึ้นนะครับ ก็ การลงสีก็ถือว่าทำออกมาได้สวยมากเลย เทียบกันแตกต่างมาก เล่มเป็นเล่มพีคด้วยนะ เล่มสามสิบเนี่ย จริงๆ นี่เล่มที่สามสิบเอ็ดนะครับผม ถ้าจะให้เดาก็น่าจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องในอดีตนะ ก่อนที่เกาะจะขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้านะ ก็ดีไซน์ใหม่นี่ทำออกมาให้มันได้ฟีลแบบว่าเป็นการ เล่าเกี่ยวกับในอดีตมากๆนะ มีความเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะครับผม ทำออกมาได้สวยมากๆ เล่มที่สามสิบเอ็ด แล้วก็เล่มที่สามสิบสองครับ เล่มที่เล่มสุดท้ายของ Boxset ก็คือออกจากเกาะแห่งท้องฟ้าแล้วนั่นเอง สวยดีครับ ก็เทียบปกเก่ากับปกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ เห็นถึงความแตกต่างชัดเจนมากๆครับเหมือนเดิม ครั้งนี้นะครับเราก็จะมาหยิบ ดูเนื้อหาข้างในว่าเปรียบเทียบกันว่าการพิมพ์เนี่ยหรือรูปต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นยังไงนะครับผม โดยครั้งนี้ที่เราจะหยิบมาเปรียบเทียบกันก็จะเป็นเล่มที่สามสิบนะครับผม ปกติจะเป็นเล่มแรกๆของบล็อกก็วันนี้เปลี่ยนแนวครับ ก็คือจะเอาเล่มท้ายๆบ้าง เป็นเล่มที่สามสิบ ซึ่งก็คือเล่มนี้หน้าปกอย่างนี้ นะครับผม เอามา รีวิวด้านในเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นผิวด้านๆเหมือนเดิม แล้วก็ตัวโลโก้ก็ยังมีความ เป็นฟอยล์ระยิบระยับอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบพิมพ์ใหม่นี่แหละ อ่ะ ปกใน เดี๋ยวมาดูแบบเก่าก่อนนะ ปกในแบบเก่าก็จะเป็น สีเขียวแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ ดั้งเดิม หรือเรียกว่าคลาสสิก นะครับผม เทียบกับปกในของฉบับพิมพ์ใหม่ นะครับ นี่ เป็นสีแดงคล้ายคลึงกับต้นฉบับมากที่สุด นะครับ เล่มที่สามสิบเนี่ยมันก็เป็นเล่มที่เรียกว่าท้ายๆของเกาะแห่งท้องฟ้าแล้วล่ะครับ ก็ กำลังสู้กับเอเนล กันเลยก็อดเอเนลนะครับผม ตัวร้ายหลักประจำภาคนี้ เปิดมาหน้าแรกนี่พิมพ์ใหม่ ก็จะเป็นรูปลูฟี่กับก็อดเอเนลนะครับผม เทียบกับพิมพ์เก่า พิมพ์เก่าก็จะเป็นรูปเอเนลอย่างเดียว นะครับ ก็มีลูฟี่กับเอเนล อีกหน้าหนึ่ง ซึ่งก็ เป็นภาพถมดำซะงั้น งง งงๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดพิมพ์เก่าให้ดูก่อน ไล่ไป ค่อยๆไล่ไปนะครับผม นี่ตอน นี่ภาพนี้สุดมีมจาก God Enel เดี๋ยวลองเปิดพิมพ์ใหม่ให้ดูดีกว่าครับ ซีน ซีนเมื่อกี้นะครับ นี่ก็จะขนาดใหญ่เต็มตามาขึ้นนะ <laughs> ดีทง detail เห็นชัดขึ้นนะ เล่มยาวขึ้นนิดหน่อยไง เห็น detail เยอะขึ้นนะครับ การแปลก็แปลแบบใหม่หมดนะครับผม เอฟฟงเอฟเฟกก็ใหม่หมดนะ พวก detail เกาะแห่งท้องฟ้าเนี่ยอย่างนี้ มันก็จะเห็นเยอะขึ้นนะ ก็รู้สึกว่ามันจะ สวยขึ้น อันนี้ตรงป่า ป่าต้องห้าม นี่ นี่ก็ซันจิซีนเท่นะครับผม ยังคงพิมพ์ใหม่ออกมาได้เส้นคม แล้วก็เส้นดูมี detail ขึ้นเยอะนะครับ ทำให้อ่านง่ายขึ้นนะผมว่า ด้วยความที่เห็น detail อะไรพวกนี้มากขึ้น เส้นคมขึ้น ก็จะอ่านรู้เรื่องขึ้นแหละ พวกซีนอะไรพวกนี้ นี่พวก detail เรือ เรือของเอเนลก็ ดีครับ ที่พิมพ์เก่านะ พิมพ์เก่ามันมีความแบบ ถมดำแปลกๆ อาจจะไม่สบายตาเท่า ด้วยความที่กระดาษก็คนละประเภทด้วยแหละ แล้วพวกซีน action ต่างๆ มันก็ จะดูถมดำ ดำมืดๆเป็นพิเศษ มันก็จะ อ่านยากนะ นี่พิมพ์เก่า นี่ฉากต่อยของลูฟี่เห็นเป็นหมัดกับเท้าอย่างชัดเจนนะ ก็ดีครับ ลายเส้นคมดี ก็ทำออกมาได้ดีตามมาตรฐานแบบพิมพ์ใหม่ของวันพีซแหละครับ มันทำออกมาได้ดีเกินหน้าเกินตามาก จริงๆ จน มังงะบางเรื่องที่เขารีพิมพ์เป็นแบบพิมพ์ใหม่เนี่ย มันก็ ของวันพีซดูพรีเมียมไปเลยนะครับ แต่ด้วยราคาด้วยแหละ ราคาเล่มละตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ต้องได้ขนาดนี้แหละครับ ถึงจะคุ้มนะ ประมาณนี้ครับ เปรียบเทียบเนื้อหาข้างในก็จะ เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเรามารีวิว เอ่อ ตัว box set กันดีกว่าครับ สำหรับตัว box set ในครั้งนี้นะครับ ก็ใครที่ pre-order ไว้ก็เรียกว่ามันส่งแยกมากับตัวหนังสือนะ มันมีปัญหาตอนผลิตเบื้องต้นก็เลย ต้องเลื่อนการวางจำหน่ายออกมานะ ตัว box set คราวนี้เนี่ย ถ้าดูอย่างชัดๆเลยนะ แบบไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรเยอะ ตัว box set มีความกว้างที่น้อยกว่าตัวสองบล็อกแรกนะ นี่ ถึงจะอยู่ในกล่องเราก็เปรียบเทียบได้เลย เขาก็ให้เป็นกล่องกระดาษอย่างนี้มาก่อนเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกับตัวบล็อกสอง บล็อกหนึ่งยังไม่มีนะครับ เป็นประมาณนี้ ก็เขียนไปเป็น Episode of Skypiea นี่มันก็มีฟอนต์ที่เปลี่ยนแปลงไปดูมี detail มากขึ้นนะ Episode สาม บล็อกที่สามนั่นเองนะครับ volume ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง เราจะมาแกะกันครับ กล่องคราวนี้เป็นแบบใส่มาพอดีเลยนะ พอดีบล็อกไม่มีกันกระแทกเลย อ่ะ นี่ตัวกล่อง เป็นอย่างนี้นะครับ กล่อง อ่ะ ดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นตัวหน้าปกเล่มที่ยี่สิบหกนะครับ นี่เล่มที่ยี่สิบหกนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเป็นรูปเอเนลกับลูฟี่ ก็คือจากหน้าปกเล่มที่สามสิบนั่นเองนะครับ ไหนก็เป็นธีมเกาะท้องฟ้าเป็นลายคลื่นนะครับผม ลายคลื่น สีมันแบบท้องฟ้าท้องฟ้าหน่อย ตรงนี้ก็โลโก้ One Piece นะครับ ข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ เป็นซีนที่น่าจดจำสามซีน แต่ครั้งนี้มันด้วยความที่กล่องมันเล็กลง ก็มองไม่ค่อยเห็นนะ เอาจริงๆ อันนี้เป็นหนวดดำ ซีนหนวดดำ อ่า ก็นี้เหมือนเป็นรูลูฟี่อะไรสักอย่างนะ ก็ถือว่าไม่ได้ค่อยเป็นซีนจำเท่าไหร่สำหรับอันนี้ รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน แต่เขาทำตามต้นฉบับญี่ปุ่นเลยนะ ไอ้ box set เนี่ย ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรมากครับ ก็ด้านนี้เป็นบล็อกที่สามนี่ก็จะมีเลขสามตรงนี้ แล้วก็เขียนชื่อภาคตรงนี้ว่า Skypiea นะครับ เป็นภาษาไทย ด้านบน ด้านบนก็เป็นชื่อภาค Skypiea ภาษาอังกฤษ โลโก้วันพีช เรื่องย่อภาษาอังกฤษ เรื่องย่อนี้คือเรื่องย่อของวันพีชทั้งหมดเลยนะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อันนี้ volume ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสองเล่มยี่สิบสี่ถึงสามสิบสองบล็อกที่สาม Skypiea สยามอินเตอร์คอมิกโลโก้นะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็เป็น One Piece อะไรต่างๆ นานา นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เทียบกันชัดๆบล็อกสามคือด้วยความที่จำนวนเล่มมันแค่เก้าเล่มไง มันก็ไม่เท่ากับบล็อกหนึ่งกับบล็อกสองอยู่แล้ว นะบล็อกหนึ่งตั้งสิบสองเล่มบล็อกสองอีกสิบเอ็ดเล่มนะครับ มันเลยไซส์ต่างกันเยอะอยู่ นะ เดี๋ยวลองเอาหนังสือมาใส่ดูครับ นี่ครับ ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเล่มที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง ก็ครั้งนี้ถือว่าทำบล็อกออกมาได้ กำลังดีนะ ไม่เหลือที่ว่างเยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะครับยังพอมีพื้นที่ให้หยิบจับหนังสือออกมาได้ นะ สวยงามครับจริงๆยังไง box set วันพีชก็ถือว่าสวยงามมากๆที่ทำออกมานะครับ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับตัวบล็อกสามนี่ยังสั่งซื้อกันได้อยู่นะทางเว็บสยามอินเตอร์คอมิกเลยนะครับ ก็ตอนนี้สั่งก็คงได้พร้อมหนังสือแล้วก็พร้อม box set แล้วแหละ เพราะพร้อมส่งแล้วนะครับ มันไม่ใช่ pre-order แล้ว ก็ใครสนใจก็ไปจับจองกันได้ครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ ผมเพิ่งสังเกตเห็น นะตอนแรกที่ได้มาก็ไม่ได้สังเกตเห็นอะไรหรอก ก็คือเมื่อเทียบกับตัวลูกเล่ม เก่าแล้วเนี่ย นี่ตรงสันมันมีความเปลี่ยนไปนะ เห็นเปล่า สันของเล่มเก่ามันจะเป็นหน้าลูฟี่หมดเลย แต่สันของ เล่มใหม่เนี่ย ก็จะเป็นธีมหน้าปกแต่ละธีมนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าไอ้ไอ้ตัวปกเก่าเนี่ยมันน่าจะทำผิดช่วงนั้น น่าจะพยายาม ให้คน สะสมหรือคนอ่านช่วงนั้นรู้ว่าอันนี้คือเรื่องวันพีซนะ แบบดูเห็นหน้าตัวเอกชัดๆ แต่ฉบับญี่ปุ่นต้นฉบับน่าจะเป็นปกแบบแบบพิมพ์ใหม่จริงๆนั่นแหละ ที่เป็นพวกตัวละครพวกนี้ เพราะ เท่าที่ดูๆมาวันพีซก็ไม่เคยให้ลูฟี่เป็นหน้าปก ตรงสันอย่างคนเดียวนะ มันไม่ใช่เรื่องโคนัน <laughs> ถ้าเป็นโคนันก็ว่าไปอย่างนะครับผมอันนี้มันวันพีซ เขาก็จะให้ขึ้นปกสลับกันไปนั่นนะ ก็ประมาณนี้แหละครับที่จับสังเกตเห็นได้จากตัวพิมพ์ใหม่และพิมพ์เก่านะครับผม รีวิว boxset สามก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับและครั้งหน้า CatWithHobbies จะกลับมารีวิวอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับครั้งนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย